สวัสดีเจ้า มาพบกับน้องเบญคนเลี้ยงหมูในเกาหลีเหมือนเดิมเจ้า พอดีวันนี้นะเจ้าเนาะ มันมีแดดมาผ่องแล้วนะเจ้า หญ้าเริ่มขึ้นตามร่องน้ำหลายขนาดเลยนะเจ้า น้องเบญก็เลยมาถอนหญ้านะเจ้า ร่องน้ำระหว่างบ้านน้องเบญกันนะเจ้า กับออฟฟิศบ้านน้องเปเป้นะเจ้า มันเป็นห้องน้ำนะเจ้าเนาะ พอดีน้องเห็นหญ้ามันขึ้นหลายแล้วนะเจ้า น้องเบญก็เลยว่างพอดีนะเจ้า ก็เลยมาถอนหญ้าออกนะเจ้าเนาะ อากาศก็เริ่มร้อนแล้วนะเจ้า หญ้าก็เริ่มขึ้นมาแล้วนะเจ้า ตอนนี้ถ้าเราถอนออกหรือว่าเอาหญ้าออกช่วงนี้นะเจ้า มันก็จะบ่ค่อยมีหลายนะเจ้า เพราะว่าหญ้ามันบ่ทันแข็งแต่นะเจ้า บ่ทันแก่นะเจ้า รีบถอนออกนะเจ้า ใกล้บ้านนะเจ้า น้องเขาก็มีเวลาก็จะมาถอนออกแบบนี้นะเจ้าเนาะ ถ้าเป็นหญ้าที่ใกล้บ้านนะเจ้า น้องเบญจะบ่พ่นยาฆ่าหญ้าเด็ดขาดนะเจ้า เพราะบางครั้งนะเจ้าเนาะ น้องเบญก็จะปลูกผักปลูกไม้ข้างๆรอบบ้านอย่างเงี้ยเจ้าเนาะ น้องเบญก็กลัวนะเจ้า กลัวแบบยาฆ่าหญ้าไปโดนใส่ผักใส่หยังนะเจ้าเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าน้องเบญถอนได้น้องเบญก็จะถอนเอานะเจ้า เพราะว่ารอบบ้านของน้องเบญจะมีแปลงผักผักไม้หยังน้องเบญปลูกไว้ติดๆบ้านนะเจ้าเนาะ เอาไว้กินนะเจ้า ตอนนี้ก็ผักก็เริ่มโป่งแล้วนะเจ้า ผักอะหยังที่เป็นพวกหอมด่วนนะเจ้า ใบผักแป้นหยังเงี้ยเจ้าเนาะ น้องเบญก็จะปลูกไว้แวดบ้านนะเจ้า ข้างๆบ้านอย่างเงี้ยเจ้าเนาะ น้องเบญก็กลัว น้องเบญก็จะมาถอนนะเจ้า แรกอะจะมาถอนข้างๆคอกหมูอย่างเงี้ยกะเจ้าเนาะ นี่เจ้า น้องเบญว่างน้องเบญก็ไล่ถอนหญ้าไปตัวนะเจ้าเนาะ เพราะว่าอยู่บ่ได้น้องเบญก็บ่ฮู้จะเฮ็ดหยังนะเจ้าเนาะ มีเวลาเฮ็ดหยังน้องเบญก็ทำไปแบบเนี้ยเจ้า ทำทุกอย่างเหมือนของตัวเองนะเจ้า ถ้าเราถอนหญ้าช่วงนี้หญ้ามันรากมันใหญ่นะเจ้า นี่เจ้า หญ้าอันนี้นะเจ้าเนาะ เวลาพ่นยาฆ่าหญ้ามันก็บ่ค่อยตายเจ้า เพราะว่ามันเป็นหญ้ารากลึกแล้วก็รากหลายเหียนะเจ้า ถ้าเราพ่นนะเจ้า พ่นหลายรอบก็บ่ตายนะเจ้าเนาะ น้องเบญก็เลยต้องมาถอนเอาแบบนี้นะเจ้าเนาะ ถึงมันจะเหนื่อยน้อยนึงนะเจ้า แต่เราก็มีเวลาเราก็มาทำนะเจ้าเนาะ เวลาเฒ่าแก่มาฟาร์มเนี่ยเจ้า เห็นคอกหมูฟาร์มหมูยังสะอาดหมดจดเปิ้นก็ดีใจนะเจ้าเนาะ เราก็ทำเท่าที่เราทำได้นะเจ้า ทำให้มันคุ้มค่าแรงที่เปิ้นจ้างเรา เราก็ทำให้มันดีที่สุดนะเจ้า เวลาเฒ่าแก่มาทุกครั้งนะเจ้า เปิ้นก็มีของติดไม้ติดมือนะเจ้า มีขนมนมเนยมาให้น้องเขาสามคนตลอดนะเจ้า เพราะว่าน้องบ่เคยคิดเล็กคิดน้อยกันนะเจ้าเนาะ กับงานที่เราทำแบบนี้นะเจ้า อะหยังที่เราสามารถทำได้เราก็ทำนะเจ้าเนาะ ช่วยกันทำให้มันสะอาด ทำให้ฟาร์มน่าอยู่นะเจ้า ใครเดินไปเดินมาก็ดูว่า โอ้ ฟาร์มน่าอยู่ ฟาร์มสะอาดเหียนะเจ้าเนาะ เฒ่าแก่มาก็ยิ้มตลอดเลยนะเจ้า นะเจ้า ทำให้มันดีที่สุดนะเจ้า เราก็จะได้อยู่นานๆนะเจ้าเนาะ น้องเบญก็แปลกใจ๋ขนาดเลยนะเจ้าเนาะ มาอยู่เกาหลีสักกี่ปี๋ หญ้าเนี่ยเจ้าเนาะ มันเป๋นหญ้าหยังบ่ฮู้นะเจ้า เหนียวขนาดเลย รากมันก็หนาเหียนะเจ้า แข็งแล้วก็ลึกเหียนะเจ้า โอ้โห พ่นยาฆ่าหญ้าก็บ่ใจ้ใค่ต๋ายนะเจ้า ถ้าเฮาบ่ถอนเอานะเจ้า ส่วนมากนะเจ้า ถ้าน้องเบญกับคุณสามีมีเวลานะเจ้า ก็จะมาถอนแล้วก็เอาหญ้าเนี่ยเจ้าเนาะ ไปทิ้งนะเจ้า ตี้อื่นนะเจ้า อั้นบ่ได้เจ้า มันก็จะเกิดออกมาใหม่ติ๊กๆ นะเจ้าเนาะ เถ้าแก่น้องเบญนะเจ้า เปิ้นเป๋นอะหยังตี้บ่ชอบหญ้าตี้สุดนะเจ้า ชอบหื้อฟาร์มสะอาดอยู่ตลอดนะเจ้าเนาะ เวลามีหญ้ารกหลายๆ นะเจ้า เปิ้นก็จะบอกว่า ซื้อยาฆ่าหญ้ามาพ่นบ่ เยียะเจ้า เพราะฉะนั้นเวลาถ้าน้องเบญเขามีเวลานะเจ้า น้องเบญก็จะทำความสะอาดฟาร์มนะเจ้า ถอนหญ้าถอนหยังนะเจ้า นี่แหละเจ้า น้องเบญบ่ใค่ชอบหน้าฮ้อนนะเจ้า ถ้าหน้าฮ้อนบ่ได้ หญ้ามันก็จะออกหลายนะเจ้า งานก็จะเพิ่มนะเจ้า ส่วนหน้าหนาวเนี่ยเฮาทำงานแต่ในฟาร์มนะเจ้า บ่ค่อยมีหญ้ามีหยังหื้อดูแลหลายนะเจ้า เพราะว่าหิมะมันตกนะเจ้าเนาะ ผักหยังก็ต๋ายนะเจ้า แล้วก็หญ้ามันก็เลยบ่ใค่เกิดนะเจ้า เพราะมันเจอความหนาวนะเจ้าเนาะ แล้วก็ใยกะปุ้งหยังก็บ่ค่อยมีเจ้า หน้าหนาวนะเจ้า ส่วนหน้าฮ้อนนะ โอ้โห ใยแมงมุม ใยกะปุ้งนะเจ้า หญ้านะเจ้า งานจะเพิ่มเยอะแหมหน้อยนึ่งนะเจ้าเนาะ มันก็สบายไปคนละอย่างเจ้า แต่อากาศเริ่มอุ่นนะเจ้าเนาะ เริ่มอุ่นๆ เริ่มอุ่นสักหน้อยนะเจ้า หมูก็จะบ่ค่อยป่วยนะเจ้า บ่ค่อยมีหมูต๋ายหยังนะเจ้า เพราะว่าอากาศเริ่มอุ่น หมูจะชอบนะเจ้าเนาะ แต่หน้าหนาวนะเจ้า หมูจะป่วยบ่อยขนาด เฮาต้องดูแลนะเจ้า มันก็สบายไปคนละอย่างนะเจ้า นี่แหละเจ้า สิ่งตี้น้องเบญเขาทำนะเจ้า ทุกวันนี้นะเจ้า น้องเบญจะพยายามทำทุกอย่างนะเจ้า ในฟาร์มหื้อมันเหมือนของตั๋วเองนะเจ้า เพราะว่าเถ้าแก่เปิ้นก็ฮักเฮานะเจ้า ดูแลเฮานะเจ้า เวลาเฮาเจ็บเฮาป่วยนะเจ้า น้องเบญก็เลยกึ๊ดเหมือนคนในครอบครัวนะเจ้า เหมือนเถ้าแก่เป๋นป้อเฮาคนนึ่งนะเจ้าเนาะ เหมือนคนในครอบครัวเดียวกั๋นนะเจ้า น้องเบญก็เลยดูแลคอกหมู ดูแลฟาร์มหื้อเปิ้นอย่างดีนะเจ้า ทุ่มเททุกอย่างนะเจ้าเนาะ บ่ต้องหื้อเปิ้นได้ห่วงได้กังวลนะเจ้า กับฟาร์มตี้เฮาทำอยู่นะเจ้าเนาะ เพราะว่าเปิ้นก็มีฟาร์มหลายตี้นะเจ้า ตี้ต้องดูแลนะเจ้าเนาะ น้องก็พยายามสองคนนะเจ้า ทำหื้อมันดีตี้สุดนะเจ้าเนาะ คลิปนี้น้องเบญก็ขอจบคลิปเพียงแต่อี้ก่อนนะเจ้าเนาะ น้องเบญขอบคุณ
ใครสิจ้าง แค่งาบอกเลย
คลิปนี้น้องเบญก็ขอจบคลิปเพียงแต่อี้ก่อนนะเจ้า น้องเบญขอบคุณทุกคนเจ้าตี้ติดตามรับชมคลิปของน้องเบญนะเจ้า น้องเบญขอตั๋วเอาหญ้าไปทิ้งก่อนนะเจ้า น้องเบญขอบคุณทุกคนเจ้าตี้รับชมคลิปจ๋นจบนะเจ้า สวัสดีเจ้า ฝากกดไลก์กดแชร์คลิปหื้อจิมเจ้า